เป็นที่รู้กันในหมู่คนผ่อนบ้านนะครับว่าถ้าจะผ่อนบ้านต้องรู้จักรีไฟแนนซ์ทุก 3-4 ปีพอเมื่อหมดช่วงดอกเบี้ยโปรโมชั่นดอกเบี้ยจะดีดสูงขึ้น แต่ว่าเอาจริงๆนะครับทุกคนการรีไฟแนนซ์เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย และก็มีค่าใช้จ่ายแฝงเยอะเลยค่าธรรมเนียมยื่นกู้ค่าประเมินหลักประกันค่าเบี้ยประกันอัคคีภัยหรือค่าจดจำนองแล้วก็ต้องหาเวลาไปแห่ถามโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่างๆจากหลายๆธนาคารอีกแล้วเคยคิดกันไหมครับว่าเราจะต้องเหนื่อยรีไฟแนนซ์บ้านกันอีกกี่ครั้งกว่าหนี้จะหมดจะดีกว่าไหมครับถ้ารีไฟแนนซ์ครั้งเดียวได้ดอกเบี้ยเรทเดียวยาวตลอดสัญญาแค่เปลี่ยนมารีไฟแนนซ์กับ ttb กับโปรแกรมผ่อนดีมีรางวัล ดอกเบี้ยเรทเดียวตลอดสัญญา และขอแค่ผ่อนดีผ่อนตรงดอกเบี้ยปีที่ 4 ไม่มีพุ่งได้เรทเดิมไปยาวๆเลยครับ และนอกจากนี้นะครับบ้านผ่อนอยู่ก็ขอกู้เพิ่มได้ด้วยสินเชื่อบ้านแลกเงิน top up ดอกเบี้ยพิเศษเรทเดียวตลอดสัญญาเช่นเดียวกันครับ หรือถ้าใครสายโปะแต่กังวลยามฉุกเฉินก็ยังขอ undo ค่าโปะได้นะครับ ดีขนาดนี้ย้ายเลยให้รีไฟแนนซ์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ย้ายมาให้ ttb ดูแลนะครับแต่อย่าลืมนะครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวกันนะครับ